กราบสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้จะนำรถไปเข้าศูนย์ ตอนนี้รถอยู่ที่ระยะ 4,000 โลเรียบร้อยแล้ว ระยะจริงประมาณ 3,900 กว่าๆเราทุกๆคนจะได้รู้นะครับว่าระยะ 4,000 โลใช้ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ ไปดูกันครับทุกๆคน
4,000 โลครับ
พันโลใช่ไหม
4,000 4,000ครับ
จะเอาสั่งเคาะร้อยหรือว่าธรรมดาครับ
สังเคราะห์ร้อยครับเท่าไหร่ครับ
เคาะร้อย360 80
อ๋อ
ช่างก็ได้นำรถไปขึ้น stand เพื่อจะทำการ service นะครับ
4,000ครับ
แล้วถ้าใครเอารถมาเข้า service นะครับ หรือเข้าศูนย์อย่าลืมสมุดคู่มือรับประกันนะครับ
ขอสมุดรับประกันด้วยครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับอยู่ในรถครับยังไม่ได้หยิบเลย4,000ทำอะไรบ้างครับ
4,000ก็น้ำมันเครื่องอย่างเดียวครับผม
โอเคครับ
น้ำมันเครื่องอย่างเดียวครับรอบสอง4,000
ช่วยดูน้ำหม้อน้ำให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ แล้วพี่ช่างมันยกให้เลย
ครับ
น้ำมันเครื่องพี่เอาเป็นกึ่งสังเคราะห์หรือสังเคราะห์ร้อยครับ
สั่งคอร้อยก็ได้ครับ
เหมือนคราวที่แล้วนะครับผม
มันต่างกันเยอะไหมครับ
แค่ว่าคุณภาพแค่นั้นเองครับผมแต่ว่าความหล่อลื่นมันก็พอๆกันแต่แค่ว่ามันผสมแบบว่าไอ้นี่ส่วนผสมดีกว่า
อืม งั้นเอาร้อยเลยก็ได้ครับ
ได้
ผมก็ให้ช่างเช็คน้ำหม้อน้ำผมด้วยนะครับ น้ำหม้อน้ำของผมมันก็พร่อง ก็เลยซื้อน้ำหม้อน้ำไป100
ห้องเยอะไหมครับ
ซื้อเสร็จก็เลยให้ช่างเติมเรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็เหลือเสร็จก็กลับบ้านมาเติมเอง ถ้าสมมุติว่ามันพร่องอีกครั้งหนึ่ง ช่างก็ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็เติมน้ำยาหม้อน้ำนะครับ เรามาดูค่าเสียหายกันนะครับ ว่ามันจะประมาณเท่าไหร่การเช็คระยะ 4,000 โล
ยอดเท่าไหร่ครับ
460 บาทจ้ะลูกค้า
460ใช่ไหมครับ
แจ้งให้ฟังก่อนเนาะน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ร้อยนะคะน้ำยาหม้อน้ำ100
ครับ
บาท
โอเคครับ
460 เดี๋ยวโอนเสร็จรบกวนขอดูหน้าจอนะจ๊ะ
ครับ
แล้วผมก็สงสัยนะครับว่าถ้าสมมุติว่าผมอยากอัพซีซีหรือเปลี่ยนรถคันใหม่ กับรถที่ใช้ไประยะเวลา 4,000 กิโลเมตร กับเจ้าคันนี้ XSR มันจะได้ราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ
ได้ครับ
เรียบร้อยค่ะลูกค้า
แล้วถ้าสมมติผมอยากรู้ว่าสมมติว่า turn รถได้ประมาณกี่บาทนะครับอะไรเงี้ยฮะ
ของลูกค้ามีเล่มไหม
ยังครับก็ผ่อนที่นี่เหลืออีก3 เดือนนะครับ
อีก3 เดือน
3 งวดก็เลยอยากจะรู้ว่า
สำเนารถเลยค่ะ
อ๋อโอเคโอเคได้ครับ
เดี๋ยวเช็คยอด จะทำเรื่องคันใหม่ก่อนไหม
ยังอยากเช็คเฉยๆครับว่าเราถ้า turn ได้ประมาณเท่าไหร่ครับ ได้ได้ได้ครับ
เป็น XSR ถูกต้องไหมลูก
ใช่ครับถูกครับ
รีบไหมคะ
ไม่รีบครับ
เดี๋ยวรบกวนขอสำเนารถเลย
เอาได้ครับเดี๋ยวผม
ใจใจดูตรงนี้เลย
มันรุ่นอะไรอยู่นะครับ
ยังไม่รู้เลยครับอยากเคลียร์ราคา
ไปเลยพี่ X Max ไปเลยครับ
ก่อน
เช็คแม็กไหมคะรับประกันตัวเครื่อง5 ปีทั้งหมดเลย
อ๋อเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับขอดูหลายๆอย่างกัน
ไปเลยแหล่งไทยพี่ไม่ต้องพึ่งได้เก็บของได้บอกได้เลย
<laughs>
ไม่ถามมีคนรู้ยัง
รู้ได้เลยครับ เชียร์ให้เอาเลยครับ
มุ้ยไปหน่อยลูก
ขายปุ๊บซื้อต่อเลย <laughs> อันไหนครับ
ได้เลยครับ
เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ใบนี้ลูกค้าเชิญด้านนี้เลย
ครับ
มันจะล้มไหมเนี่ย ดูท่าทางมันจะล้มไหมน่ะ
เอาวิธีการใช้เนาะ คนเยอะ
นะครับ
อันนี้คู่มือลูกค้าเก็บไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเรื่อง
ประมาณ 55,000 ได้
55,000 ใช่ไหมครับ
ทะเบียนเดี๋ยวด้านในก็อาจจะโทรแจ้ง
มากสุดแล้วใช่ไหมครับ55,000
ก็ลองมาคุยอีกทีหนึ่ง
ได้ได้
เราขยับให้ได้
โอเคครับ
ให้เซฟเก็บไว้ เช็ค วางแบบของ
นี้ก็เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับไม่มีอะไรแล้ว
เก็บเงินแล้ว
โอเคครับ
เจ๊ให้เท่าไหร่ล่ะครับ
55,000ครับ แต่ก็ยังใช้น้อยอยู่นะก็เสียดายนะแอบเสียดายอยู่
ได้นะครับ
เออ ยังเสียดายอยู่
ค้านี่ใส่
อ๋อลืมโอเค
หมวกไปไหนเอ่ย
เดี๋ยวผมหยิบเองก็ได้ครับไม่เป็นไร
ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการเช็คระยะแล้วก็ ลองถามราคาคร่าวๆว่าสมมติว่าผมจะเทิร์นรถแบบนี้จะได้ประมาณเท่าไหร่ก็ได้ 55,000 นะครับแต่ว่าจากที่คุยแล้วเหมือนจะเพิ่มได้มากกว่านี้นะจากที่น้ำเสียงแกพูดอะไรแบบนี้ผมเดานะ คิดเองล้วนๆเลยนะครับถ้าสมมุติว่าผมซื้อรถร้านนี้ต่อไปแล้วแบบเอารถมาเทิร์นแบบนี้อาจจะได้เงินเพิ่มอีกนิดหน่อย ก็ได้ 55,000 นะครับสำหรับ XSR 4,000 โลคันนี้
ออโต้ขี่สบายนะครับ ได้บ่อใหญ่นะ
ชอบไฟกลมครับ
ผมได้ของไปแหละผมเต็มใบใบหนึ่งเจ๊งใบใบหนึ่ง
อืม
ได้ขี่แล้วจะติดใจ
ชอบไฟกลมมากกว่าผมอ่ะ
อ๋อใบกลมโอเค ผมก็ชอบจริงๆแล้วอ่ะแต่มันไม่ตอบสนองต่อในเมือง
อืม ใช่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 
X Max ก็ดีครับเพราะผมก็ใช้อยู่ก็ใช้ได้
อืม แต่คันใหญ่เหมือนกันนะครับ X-Max
ใช่ครับคันใหญ่
ขับยากไหมในเมืองมุดยากไหมครับ
เออแรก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 ๆจะถ้ายังไม่ชินอ่ะจะกลัวตรงนี้เนี่ยครับตรงโหนกมันแต่หลังๆมาเนี่ยเริ่มใช้ได้แล้วครับ
อืม แต่กระจกน่าจะต้องเปลี่ยนมั้ง
ใช่ครับเปลี่ยนแน่นอนครับผม ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
หลังจากที่ได้รู้ว่าราคารถหลังจากเทิร์นได้ประมาณ 55,000 นะครับ ความคิดหลายๆอย่างก็แล่นเข้ามาในสมอง ผมควรจะเปลี่ยนรถใหม่ดีไหมหรือว่าใช้เจ้าหนี้ต่อไป แล้วราคา 55,000 นี่มันคุ้มหรือยังหรือว่ามันยังน้อยเกินไป แล้วถ้าเปลี่ยนรถใหม่จะเป็นรุ่นไหนดี แต่เจ้า XSR คันนี้ก็ตอบสนองให้ผมแทบทุกอย่างเลยนะครับ นอกจากคันเร่งที่มันไม่ค่อยติดมือผมเท่าไหร่ ผมรู้สึกว่าอาจจะไม่ค่อยพอสำหรับรถคลาสนี้ CC เท่านี้ แต่นอกนั้นผมชอบในตัวมันทุกอย่างเลย รูปทรงการขับขี่ทุกๆอย่างนอกจากอัตราเร่งเท่านั้น ผมก็ต้องไปนั่งไตร่ตรองและคิดให้รอบคอบและหลายๆด้านมากกว่านี้นะครับว่าผมควรจะทำยังไงกับมัน ผมควรจะเปลี่ยนรถใหม่ไหม หรือว่าใช้รถคันนี้ต่อไป วันนี้ก็มีเท่านี้สำหรับการเช็คระยะ 4,000 โล และลองไปถามราคาขายต่อว่า ลดราคาเท่าไหร่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ ปิ้ว